ครับ สวัสดีครับพี่ๆช่างนะครับที่อยู่ในเว็บเพจของ Support Dongle ร้านออมทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนะครับvivo นะครับ Y91C หรือ Y91i นะครับก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อาการที่มานะครับก็คือขึ้น นะครับซิมการ์ดไม่รองรับการใช้งานเห็นไหมครับก็คือติดล็อกซิมนั่นเองนะครับเราจะมาปลดกันนะครับพระเอกของวันนี้คือตัว Dongle CM2 นะครับ Dongle CM2 ในเวอร์ชัน 2.60 นะครับ 2.60 หรือเวอร์ชันใหม่ 2.02 ก็ได้นะครับตัวนี้ ของผมจะเป็นเวอร์ชัน 2.06 นะครับที่เพิ่มบูตเข้าไปให้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เปิดเวอร์ชันใหม่ไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องต่ออายุนะครับเพราะมันแจ้งหมดอายุแล้วนะครับ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวผมเอามือถือไว้ข้างๆก่อนละกันนะครับ สำหรับ ตัวโมนะครับตัว CM2 ตัวโมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับเสียบ dongle CM2 แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ใช้เวลาในการเปิดสักครู่นะครับ สังเกตที่ไฟที่ dongle นะครับจะมีการกระพริบนั่นเองนะครับสังเกตว่ามันจะมีการกระพริบกระพริบทำงานนะครับถ้ากระพริบโอเคนะครับกำลังเปิดอยู่นะครับ ตัวนี้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ นะครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับเวอร์ชันที่ผมใช้คือ 2.06 นะครับดูด้านบนนะครับ กดเลือก vivo นะครับเลือกยี่ห้อ vivo นะครับบูทเป็น Y91C นะครับผมใส่ให้แล้วนะครับ เลือกที่คำว่า Extra ครับด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้นะครับสังเกตนะครับ Memory Test นะครับ กด iDevice นะครับ พอกด iDevice นะครับสังเกตที่ตัวโปรแกรมนะครับ จะบอกว่า with for connect นะครับผม มือถือก็จะเป็นเครื่องเดิมเครื่องนี้นะครับที่ติดล็อกนะครับผมปิดเครื่องนะครับ เครื่องนะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับเปิด ตัว ดู driver ขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับ ไปด้านข้างนี้นะครับ จะเจอ driver MTK นะครับผมก็เสียบสายเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะครับนี่เลยเสียบเข้าไปเลย มันก็จะวิ่งนะครับนี่เทควิ่งนะครับ อันนี้มือถือผมเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ พอ connect เสร็จนะครับ connect เสร็จก็จะได้ในส่วนของชื่อ partition นะครับ driver ก็จะค้างอยู่นะครับ ตอนนี้จะได้ในส่วนของชื่อแต่ละ partition ขึ้นมานะครับ เลือกที่ชื่อ partition ว่า CUST นะครับ CUST นะครับ C cat นะครับ U Umbrella นะครับ แล้วก็ S สิงคโปร์แล้วก็ T Thailand นั่นเองนะครับ กด ลูกศรข้างหน้าเนี่ยครับ ให้มันแสดงตัวเลือกย่อยลงมาแบบนี้นะครับ ผมซูมให้นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดนะครับ หัวข้อย่อยอยู่ 5 บรรทัด 1 2 3 4 5 นะครับ หัวข้อที่นะครับ 4 เนี่ย มันจะสามารถ ใส่ไฟล์ได้เห็นไหมครับ มันบอกว่าไว้ WR นี่คือเขียนไฟล์นะครับ no file select นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ เลือกไฟล์นะครับ OEM นะครับที่อยู่ใน ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ หรือเดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ สังเกตว่า OEM นะครับ มันก็จะมีต่อท้ายเห็นไหมนี่สำหรับ AIS นะครับ นี่สำหรับ True Move เห็นไหมครับแต่อันเนี้ย LL เห็นไหมครับ ก็คือ LL เนี่ย ไม่จำกัดว่าล็อกเครือข่ายไหนนั่นเองนะครับ หรือ OEM เลยนะครับ ตัวนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนตัวผมก็เลือกไทยแลนด์นะครับ เอาของไทยนี่แหละครับ กด Open เข้ามานะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็คลิกนะครับ คลิกซ้ายเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกซ้ายเลือก นะครับ หรือนะครับผมรู้ว่าไปคลิกขวาเลือกเลยก็ได้นะครับ คลิกขวา เลือก มันจะมีเมนู เด้งขึ้นมาแบบนี้อีกทีนึงนะครับ คลิกขวานะครับ Write Select นะครับคำว่า Write Select มันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมซูมนี่ให้ คลิกขวานะครับ เลือก Write Select นะครับ Write Select นะครับ อ่านดีๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ Write Select นะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นถามว่าจะทำการนะครับเขียนเลยไหมนะครับ มันจะเป็นการ erase partition นะอย่างเงี้ยครับเราก็กด yes เลยนะครับ พอกด yes เสร็จแล้วนะครับตัวโปรแกรมก็จะวิ่งทำงานเห็นไหมครับวิ่งทำงานสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเขียนว่า operation finish นะครับ finish สังเกตว่ามันจะเขียนว่า finish หรือ fail นะครับ สังเกตด้วยนะครับ finish หรือ fail นะครับ สังเกตดีๆนะครับ finish หรือ fail นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า finish แล้วเราก็มากดโค้ดตรงนี้เลยครับ close session เลยนะครับ ผม close session เลยนะครับ โค้ด แล้วก็รอมันตัดสักครู่นะครับ มันก็จะตัดในส่วนของ device นะครับ device นะครับ device ของ MTK ออกไปนะครับ ถ้าเราลืมตัดแล้วเราถอดเลยเนี่ยอาจจะเครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะมันวิ่งเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับ สังเกตว่าตัวนี้มันจะเขียนว่า Memory Tool eMMC นะครับ เข้าไปอ่านข้อมูลในเม็ดโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้เราก็อย่าลืมนะครับ ใช้วิธีนี้เข้าไปเขียนนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเปิดเครื่องทดสอบกันเลยนะครับ เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ดับไปแล้วหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ ไม่ดับนะครับ ไม่ดับนะครับ ก็ลองทำการนะครับ ถอดสายนะครับ ถอดสาย USB ก่อนนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเรียกว่า logic 0นะครับ logic 0การทำงานของสวิตช์เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับตัวนี้ กลับหัวไว้แบบนี้นะครับกลับหัวไว้ตั้งไว้ นี่ละกันนะครับ รอมันบูตสักครู่นะครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ที่ inbox เข้ามาแล้วก็ผมอาจจะไม่อ่านแล้วไม่ได้ตอบนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็อัดคลิปให้พี่ๆนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมกันนะครับ ก็จะมีนะครับขึ้น 4G ขึ้นนะครับ 4G ขึ้น แต่จะมี pop-up นะฮะสีส้มๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ เป็นข้อยกเว้นอะไรสักอย่างนี้นะครับ นี่พบข้อยกเว้นประเภทที่กำหนดเองบนโทรศัพท์ฟิวเจอร์ตัวนี้นะครับ เราทำการเข้าไปปิดแอปตัวนี้นะครับ reset แอปของมันนะครับตัวนี้เดี๋ยว โดยการที่กดที่ตั้งค่านะครับ กดที่ตั้งค่านะครับ เลือกไปที่นะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ จัดการแอปนะครับ ตัวจัดการแอปนะครับ เลือกเพิ่มเติมด้านบนนี้นะครับ เพื่อให้มันแสดงแอปของระบบนะครับ เลื่อนมาที่ข้างล่างสุดนะครับที่ vivo นะครับ vivo service นะครับผม เลือกที่คำว่าที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เลือกที่ล้างข้อมูลนะครับ ล้างข้อมูลเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ pop-up สีส้มๆก็จะหายไปเห็นไหมครับ หายไปนะครับ ตัวเครื่องถ้าเราเปิดปิดเครื่อง หรือ reset เครื่องนะครับ pop-up สีส้มเนี่ยจะกลับมา แต่การปลดล็อกซิมจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราเข้าไปปิดเหมือนที่ผมปิดเมื่อกี้นะครับ แนะนำลูกค้าเลยนะครับ ว่าให้เข้าไปปิดตรงนี้นะครับ แค่ปิดนะครับไม่ยากนะครับ แค่ปิดเองนะครับ ไม่ยาก เพราะว่า เขาต้องการที่จะปลดล็อกใส่ซิมค่ายอื่นก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมลองทดสอบโทรดูนะครับ เอาโทรเบอร์อะไรดีนะครับ นะ มีเบอร์อะไรให้โทรบ้างนะครับ นะโทรเบอร์นี้แล้วกันนะครับ
ระบบเติมเงิน
นี่นะครับ
ยอดเงินของคุณคือ 0 บาท
โทรออกได้ตามปกตินะครับ
0 สตางค์
เซนเซอร์นะครับเดี๋ยวผม เห็นนะครับ เซนเซอร์ก็ใช้งานได้ตามปกติเพราะเราแฟดแค่ในส่วนของ ตัว OEM เข้าไปนะครับ มาดูในส่วนของตัวพื้นที่นะครับ พื้นที่นะครับตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ พื้นที่ตัวนี้ไม่หายเห็นไหมครับ พื้นที่ไม่หายตัวนี้ก็สบายใจได้ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการปลดล็อกมือถือนะครับ Y91C 91i นะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่พี่ๆนะครับสนับสนุนนะครับ หรือ อุดหนุน support dongle ของผมนะครับ ตัวนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ support นะครับ ROM นะครับ support ROM support การโหลด ROM นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีของผมตรงนี้นะครับ ก็จะมี ROM ให้เลือกนะครับ หลาย ยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพราะว่าอัปเดตไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่าบางรุ่นผมไม่เจองานก็ไม่สามารถดูดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นข่าวสารการอัปเดต หรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ ผมก็จะมี การอัปเดตไว้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็100กว่าเทคนิคแล้วนะครับ แล้วก็เทคนิคการปลด Gmail แต่ละรุ่นนะครับ ก็พอมีให้นะครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเทียบกับ support เจ้าอื่นๆก็ ของเขาจะครบครันกว่า เพราะว่าเขา 2,500 หรือว่า 4,500 อย่างนี้นะครับ ผม ก็ลองตัดสินใจดูของผมอยู่ที่ 1,500 บาทต่อปีนะครับของผมไม่มีตลอดชีพนะครับ อยู่ที่ 1,500 บาทต่อปีนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สำหรับติดต่อพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ